ในวันนี้ผมลองปลูกพืช limited ที่ทุกคนต้องรีบหามาใช้กันก่อนที่มันจะหมดไป จะเป็นยังไง ไปดู ก่อนจะไปดูคลิปกันกำลังมองหาร้านบริการสัตว์เลี้ยง Grow a Garden อยู่ใช่ไหม นี่เลย Nemo Shop มีสินค้าบริการ Grow a Garden มากมาย เช่น บริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยง บริการจำหน่าย ไอ ดี บริการจำหน่ายไอเทม และบริการจำหน่ายกล่องสุ่ม ไม่มีเกลือเพราะทางร้านการันตีได้รับสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน บริการรวดเร็ว สะดวก ปลอดภัย แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีสินค้าแบบอื่นอีกเพียบ หากสนใจสามารถเข้าลิงก์ใน description ได้เลย โอ้ตะกี้มันแอบเห็น เจ็ดสิบกิโล โอ้โห คือเยอะมากเลยนะครับ ใหญ่กว่าเดิมนะครับผม สรุปแล้วคือใหญ่กว่าเดิมจริงๆนะครับ อันที่สองเนี่ย หกสิบสองกิโล โอ้โห ผมบอกเลยว่า <laughs> ความต่างของน้ำหนัก ระหว่างใช้ sprinkler method กับไม่ใช้นี่มันแบบเห็นได้ชัดมากๆนะครับ ดูสิ โอ้โห นี่คืออันดอกธรรมดา นี่คืออันที่ใช้สปริงเกอร์ อ่ะ เรามาดูราคาธรรมดาก่อนนะครับผม ก็คือชิว อ่า มีชิลด้วยนะครับผม ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาไปหารสองนะครับ ราคาที่ออกมานะ โอเค ก็ราคาเท่าไหร่ how much it is worth แสนแปดหมื่นอ่า อันนี้คือยังไม่ได้หารนะครับผม แต่เกิดว่าหารมันก็คือประมาณ เก้าหมื่นนะครับผม ประมาณ เก้าหมื่น ก็ถือว่า อืม ก็โอเคนะ อ่ะ ต่อมา หกสิบสองกิโล ราคาเท่าไหร่ อันนี้คือไม่มี mutation อะไรแม้แต่นิดเดียวนี่ครับผม how much it is สอง และถ้าเกิดว่าเราเป็น gold หรือเป็น rainbow เนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยว่ารวยเละการันตีนะครับผม หกสิบเก้ากิโล หรือ เจ็ดสิบกิโลนะครับ ปัดขึ้นไปเลยมัน หกสิบเก้าจุดห้า ด้วยนะครับ how much it is ผมว่า สามล้านขึ้น ชัวร์ สามล้านสามแสนห้าหมื่นเนี่ยครับผม